มาออกแล้ว ขณะนี้ ซีต้าเป็น ขณะนี้เพลย์บอยผ่านเข้ามาเป็นตัวนำซีต้าเป็นตัวที่สองยอดอาคมที่สาม ที่โค้งป้ายสามขณะนี้ ซีต้าผ่านเข้ามาเป็นตัวนำเพลย์บอยเป็นตัวที่สองยอดอาคมที่สามถัดไปเป็นเจ้าน้อย น้ำตาเซียนแล้วก็หนุ่มภูวดลที่โค้งป้ายที่ว่าทางตรงขณะนี้ซีต้ายังเป็นตัวนำขณะนี้ซีต้าเป็นตัวนำยาลาคมเป็นตัวที่สองเพลย์บอยเป็นตัวที่สามขณะนี้ ซีต้าเป็นตัวนำขณะนี้เจ้าน้อยผ่านเข้ามาเป็นตัวนำคู่กับซีต้ายาเขาเป็นตัวที่สามขณะนี้ซีต้าเป็นตัวนำ การแข่งในเที่ยวที่เจ็ดซีต้าหมายเลขสามชนะที่หนึ่งเจ้าน้อยหมายเลขสองชนะที่สองยอดอาคมหมายเลขหนึ่งชนะที่สาม ซีต้าหมายเลขสามชนะที่หนึ่งเจ้าน้อยหมายเลขสองชนะที่สองยอดอาคมหมายเลขหนึ่งชนะที่สามและในเที่ยวที่เจ็ดนี้ทางสนามได้รับเกียรติจากพลตรีประเสริฐเหลือวงให้เกียรติมอบรางวัลเจ้าของม้าชนะครับในเที่ยวที่เจ็ดนี้ทางสนามได้รับจากพลตรีประเสริฐเหลือวงให้เกียรติมอบรางวัลเจ้าของม้าชนะครับ ที่เจ็ดนี้ทางสนามได้รับเกียรติจากพลตรีประเสริฐเหลือวงให้เกียรติมอบรางวัลเจ้าของม้าชนะครับ ในเที่ยวที่เจ็ดนี้ทางสนามได้รับเกียรติจากพลตรีประเสริฐเหลือวงให้เกียรติมอบรางวัลเจ้าของม้าชนะครับ การแข่งในเที่ยวที่เจ็ดซีต้าหมายเลขสามชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง ศูนย์จุดห้าเก้าจุดแปดสี่ วินาที เจ้าน้อยหมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาที ศูนย์จุดศูนย์สี่ วินาทียอดอาคมหมายเลขหนึ่งชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาที ศูนย์จุดสี่สี่ วินาที ซีต้าหมายเลขสามชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง ศูนย์จุดห้าเก้าจุดแปดสี่ วินาที เจ้าน้อยหมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาที ศูนย์จุดศูนย์สี่ วินาทียอดอาคมหมายเลขหนึ่งชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาที ศูนย์จุดสี่สี่ วินาทีครับ